คงจะติด หลายวันแล้วครับท่านผู้ชมที่ไม่ได้มาลงทะเลครับ เพราะว่าพายุแรง พายุซัดชายหาดนี้แบบ โอ้โห น้ำแบบลงมาไม่ได้เลย ขยะก็เยอะนะครับ แต่ตอนนี้ก็ท้องฟ้าแดดจ้า ทะเลสงบเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศรอบๆ ดูนะครับท่านผู้ชม โอ้โห สงบเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวท่าน สงบเลยวันนี้นะครับท่านผู้ชม คลื่นสงบเลยครับ นั่นครับ เรือใหญ่ เรือใหญ่จอดอยู่สองลำนะครับท่านผู้ชม ครับ ก็ลงสินค้าลงไปแถวบ่อม่วงครับท่านผู้ชม นู่นครับ บรรยากาศวันนี้แบบชิลๆ เลยครับ คลื่นสงบเลยนะครับท่านผู้ชม คลื่นสงบ ลมสงบ แดดจ้านะครับ ตอนนี้เวลาก็ 7 โมงกว่าๆ ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะมานะครับ ต้มน้ำ ต้มกาแฟจุดนี้นะครับท่านผู้ชม นี่เรามาต้มกาแฟจุดนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราจะวางหม้อได้แล้วนะครับท่านผู้ชม โอเค โอเค ปึ๊บ ขนม นี่ กาแฟพร้อมวันนี้ มาอาบแดดอีกแล้ววันนี้นะครับท่านผู้ชม ก็วันก่อนมาก่อไฟไม่ติดนะครับ โอเค นี่ ผ่านเลย เดี๋ยวก็ใส่น้ำร้อนเข้าไปนะครับ ใส่น้ำเข้าไป เติมน้ำ เดี๋ยวล้างหม้อก่อน โอ้ สาย ติดแล้วนะครับท่านผู้ชม ติดแล้ว โอเคเลย มาเติมน้ำ ต้มกาแฟที่ชายหาดอีกแล้วนะครับ FC พลักๆ แล้ว
มึงก็มาได้กันเนี่ยตอนนี้
ทำกาแฟ
โอ้ เลย
ไม่กินเนอะ
เนี่ย เตรียมมาทำแล้ว โอ้ แล้วมึงนอนนี่อ่ะ
เออ นู่นโตเตเบนมาหาขยะ นู่นหาขยะ หายะ เออ
ของเก่า
โอ้ ของเก่า โตเตเบน นู่นแกไปหาขยะ กินไหมกาแฟ กินกาแฟไหม
ฮะ
กาแฟ
ไม่ ไม่ กินมึงเลยอ่ะ
เออ
กูว่าค่อย
<laughs> เตเบนมาหาขยะนะครับ แกมาหาขยะทุกวันนะครับท่านผู้ชม โอเค หลายวันเลยครับท่านผู้ชมที่ไม่ได้ลงทะเลครับ ก็วันนี้ไม่ได้มาแคมปิ้งชายหาดครับหลายวันแล้ว เพราะพอดีพายุแรงมาก ก็วันนี้ก็ได้โอกาสมาทานกาแฟครับท่านผู้ชม ได้แรงกาแฟตอนเช้าครับ แดดออกแดดจ้าเลยครับ สู้แดดเลยครับท่านผู้ชม นี่ นี่ครับ เรามาย่างหอยครับวันนี้นะครับท่านผู้ชม นี่เราย่างหอยที่ได้มาตะกี้นะครับ ได้มาสองตัวเองครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาทานกาแฟกันต่อ บรรยากาศแบบสุดฟินเลยครับตอนเช้าครับท่านผู้ชม นี่ ก็ใกล้จะสุกแล้วครับหนึ่งตัว ยกมาได้เลยนะครับ สุกแล้วหนึ่งตัว โอ้โห ร้อนนะครับ แต่ว่า นี่ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง ดูนะครับท่านผู้ชมว่าอร่อยจะไหมหรือไม่ นี่หอยครับท่านผู้ชม นี่ เนื้อแบบหวานๆ เลยครับท่านผู้ชม แต่มันจะมีทรายนะครับ เราต้องล้างหน่อยนะครับท่านผู้ชม เราต้องล้างหน่อย ไม่ได้ เดี๋ยวทานทรายเข้าไป เดี๋ยวจะล้างหน่อยครับ นี่ครับหอย มาทานด้วยกันนะครับ อื้อหือ อร่อยครับ อร่อยหวาน อร่อยมากๆ อื้อหือ สุดยอดเลย นี่หอยหวาน นี่ครับเนื้อของมันครับท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวตาดู อื้อหือ มันๆ เลยครับ ทานอร่อยนะครับ เนื้อหอยหวานแบบมีรสชาติแบบมันๆ เค็มๆ มันไม่เค็มหรอก แบบกลมๆ กลมนะครับท่านผู้ชม แฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ย่างหอยครับท่านผู้ชม นี่ครับที่กลางอ่าวเลยนะครับ อ่าวนี้ก็ที่วันก่อนที่เข็นรถก็มาตกปูอยู่หมายนู้นครับท่านผู้ชม หมายนู้นเลย ก็โตติเบนเดินไปตะกี้ก็ไปหาขยะนะครับ แกเอาขยะขายครับ อาชีพของแกนะครับท่านผู้ชม พวกเชือก พวกขวดน้ำครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราสักพักก็ได้ออกกำลังกายแล้วตะกี้นะครับ สักพักจะเดินหาหอยต่อสักนิดหนึ่งเผื่อจะได้เอามาย่างอีกหน่อยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะก่อไฟให้ติดอยู่อย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาย่าง นี่เราจะก่อไฟนี้แหละ เราจะไม่ดับก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาเผื่อเจอหอย เราก็มาย่างอีกนะครับท่านผู้ชม โอเค ตอนเช้าๆ ครับ ก็วันนี้ลงมาทะเลอีกแล้วครับ หลังจากที่พายุพัดกระหน่ำมาแบบเป็นอาทิตย์เลยครับท่านผู้ชม ก็ตอนนี้ผมจะมาหาหอยครับ เดี๋ยวจะเอาไปย่างแล้วก็พร้อมกับต้มกาแฟครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวมาชมบรรยากาศที่จุดหาหอยพร้อมกันนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลย ไป อีกแล้วนะครับ หนึ่งตัว นี่ได้มาแล้ว ได้อีกแล้วหนึ่งตัว โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม มันจะเริ่มขึ้นมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ พวกนี้หอยจะเริ่มขึ้นมาแล้ว พอแดดออกนะครับท่านผู้ชม นี่มันจะขึ้นมาแล้วนะครับ พอแดดออกนะครับท่านผู้ชม นี่ หอยนะครับท่านผู้ชม พอแดดออกมันจะขึ้นมาครับ ขึ้นมาอาบแดดนะครับท่านผู้ชม ขึ้นมาอาบแดด เราก็ได้หาทีนี้ ถ้าแดดไม่ออกนะครับ หอยจะหุบนะครับ แดดออกนี่หอยจะมารับแดดนะครับท่านผู้ชม พา FC มาชมบรรยากาศในท้องทะเลอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้มาหลายวันนะครับ พายุเข้าครับ เข้าหนักเลยนะครับท่านผู้ชม ถล่มทลายเลย แถวมดตะนอย กันตังนะครับ แล้วก็แหลมไทร สิเกาโดนไปสองสามหลัง แต่ก็ไม่เยอะนะครับที่แหลมไทร แต่มดตะนอยนะครับ โอ้โห เยอะมากครับท่านผู้ชม ก็โอเค มาช่วยเหลือกันไปนะครับท่านผู้ชม โอเค เรามาชมบรรยากาศที่ชายหาดกันต่อนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้ย่างสักกี่ตัว โอเค ไป เราไปชมกันเลย เจอแล้วนะครับ หอยลาย ตัวเล็ก แต่ว่าตัวเล็ก ขึ้นมาอีกแล้วหนึ่งตัว มันจึงเพิ่งขึ้นมาจากผิวดินนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าแดดออกนะครับ ก็ออกมารับแดด ถ้าเกิดเราไม่มาเอาครับ มันจะตายนะครับ เนี่ยมันจะนอนอ้าตายอยู่อย่างนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ แล้วก็เรามาหาเอาไปทำอาหารครับ มันก็โอเค นี่มาย่างหอย ย่างหอยครับ FC เราย่างหอยวันนี้ เราย่างอย่างนี้กันเลยนะครับ สดๆ ตัวเล็กๆ เราก็ย่างอย่างนี้เลย โอ้ย หลุด ตก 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 นี่ครับท่านผู้ชม เรามาย่างหอยริมชายหาด เฮ้ย อย่าตกนะครับท่านผู้ชม อย่าตก โอเค โอ้โห เหลือตัวหนึ่ง อีกตัว อีกตัวทำยังไง จะสุกแล้วนะครับท่านผู้ชม แป๊บเดียวหรอก มาย่างด้วยแบบไม้อย่างเงี้ยเลยครับ เดี๋ยวจะสุกเราก็ยกได้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ โอ้ย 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 ไปก่อน ไปก่อน ไปก่อนนะครับ เราไม่มีที่ย่างครับท่านผู้ชม เราไม่เนี่ยครับ นี่เลย เดี๋ยวก็สุก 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 มาติดเราก็ยกได้เลยนะครับ หวานๆ มันๆ นะครับท่านผู้ชม เดือดแล้ว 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 โอเค สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ หวานๆ มันๆ โอเค อันนี้สุกแล้วนะครับท่านผู้ชม สุกเรียบร้อยแล้ว แล้วตัวนี้เราก็ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็สุกแล้ว โอเค สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทานหอยพร้อมกันนะครับท่านผู้ชม มันจะร้อนหน่อยนะครับ แต่ว่า เรามาทานหอย นี่ครับท่านผู้ชม หอย โอ้โห ร้อน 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 มันๆ เลยนะครับท่านผู้ชม นี่เนื้อแบบหวานเลยนะครับ นี่เนื้อสดๆ เลยนะครับ แล้วก็ อื้อหือ อร่อยครับท่านผู้ชม มันเลย อื้อหือ นี่ เนื้อแบบ อื้อหือ สุดยอดเลย ตัวนี้กำลังสุกพอดี แบบหวานๆ มันๆ เค็มๆ นะครับท่านผู้ชม มันไม่เค็มเท่าไหร่แหละ แบบเนื้อกลมๆ นะครับท่านผู้ชม บ่าว ลงเลเออ กัดวานา ฮันเนอ เดี๋ยวตามไป ใส่บาวมาวางอวน อื้อหือ มันๆ เลยครับท่านผู้ชม นี่ สุดยอด สุดยอด อื้อหือ อร่อยครับท่านผู้ชม นี่ อร่อยเลยแหละ หอย เดี๋ยวมาทานหอยครับท่านผู้ชม โอเค อร่อยนะครับ หอยย่างครับท่านผู้ชม อร่อย โอ้โห สุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชม ทานหอยย่างแบบมันๆ แบบมันๆ กลมๆ เลยนะครับท่านผู้ชม มันอร่อยกว่าต้มอีกนะครับ นะครับ ก็ โอ้โห นะครับ รู้แล้วครับว่าหอยย่างจะอร่อยขนาดไหน มันสุดยอดเลยครับท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมถ้าได้หอยมานะครับ ถ้าเอาไปย่างครับจะทานอร่อยมากๆครับ เราจะมีน้ำพริกด้วยแบบหอยย่างด้วย โอ้โห อร่อยยิ่ง ยิ่งหอยแครงเลือด หอยแครงยักษ์ด้วย ทานแบบย่างๆ มาอร่อยแบบ พอแบบอ้าๆ ด้วยมันครับ เอามาย่างแบบทานอร่อยเลยครับ มันจะบำรุงเลือดด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องด้วยครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะไป โอ้ เฮ้ย ทีมงานมา เดี๋ยวจะไปชมบรรยากาศทะเลกับทีมงานไปวางกัดนะครับท่านผู้ชม โอเค มาคอยชมแล้วก็ติดตามกันนะครับ ไป